สวัสดีค่ะ นิ่ม right shift ค่ะ
สวัสดีครับ Secret Man ครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
เอ แอนด์บี
เอ แอนด์บี เอ้ย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ค่ะพี่นิว
<laughs> เอาวันนี้เราไม่ได้มาคุย เอ แอนด์ บี Special เหรอครับน้องนิ่ม
ไม่อ่าไม่ใช่ค่ะ วันนี้เป็นรายการพิเศษนะคะ ที่พวกเราอ่ะจะมาชวนแขกคนพิเศษค่ะพี่นิวมาพูดคุยเกี่ยวกับการเก็บ bitcoin เก็บรักษา bitcoin ด้วยตัวเองมีความสำคัญยังไง แล้วก็จะมีการพูดถึงเกี่ยวกับ workshop ที่จะเกิดขึ้นในงาน Thailand Bitcoin Conference ของพวกเราด้วยนะคะ
โอ้เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับ ว่าเราอาจจะมีงานอ่า
<laughs>
Bitcoin Conference เป็นของประเทศไทยเองแล้วเนาะซึ่ง
ใช่ค่ะ
งานน่ะจัดวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ ซึ่งจะเปิดขายตั๋ววันที่ ห้า เมษายนนี้แล้วนะ ซึ่งอ่าเรื่องตัวงานเนี่ยคงไม่มีใครสงสัยกันอยู่แล้วเนาะว่าแต่ว่าสงสัยนิดนึงครับวันที่สองเนี่ยมันเป็น workshop นะครับเนาะอ่า workshop เนี่ยมันจะเป็น
ค่ะ
workshop สอนอะไร หรือเกี่ยวกับอะไรยังไงอ่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเราวันนี้เราก็เลยจะเชิญแขกรับเชิญนะครับอ่าวิทยากรนะครับ
<laughs>
ขึ้นมาพูดคุยกันว่า เอ๊ะอี workshop เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็จะพูดอ่าเกริ่นคร่าวๆเนาะว่า workshop อ่ะที่เขาจะสอนนะมันมีความสำคัญยังไงนะครับ ขอเรียนเชิญทั้งสามท่านได้เลยครับ
สวัสดีพี่จตุพล พี่อาร์ม พี่ขิงนะคะ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ <laughs> วันนี้นะคะเราจะมาชวนพี่ๆมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับการเก็บรักษา bitcoin ด้วยตัวเองมีความสำคัญยังไง แล้วก็มีคำถามที่น่าสนใจเยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้เริ่มกันเลยนะคะ ค่ะคำถามแรกวันนี้นะคะ มีหลายคนสงสัยนะคะว่าอะไรคือการเก็บรักษา bitcoin ด้วยตัวเอง แล้วก็ถ้าการที่เราเก็บ bitcoin ใน Exchange หรือว่าใน ไอ ดี เราในโทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นการเก็บรักษา bitcoin ด้วยตัวเองไหมคะ
การที่คุณเป็นเจ้าของ bitcoin ในกระดานเทรดใน Exchange แล้วกัน หรือว่าจะเป็นโบรกเกอร์ที่ไหนก็แล้วแต่เนาะ bitcoin อันนั้นอ่ะมันก็เป็นแค่อ่า balance ที่เขาแสดงให้คุณเห็นว่า username ของคุณกับ password ของ account เนี่ยอืมมี bitcoin เท่าไหร่ ซึ่งจริงๆแล้วหลังบ้านเนี่ยมันอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้ คุณอาจจะนึกง่ายๆก็คือ เอฟ ที เอ็กซ์ ใช่ไหมอืม ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะว่าคุณเนี่ยคุณเก็บ bitcoin ไว้ใน Exchange น่ะต้องเยอะตั้งแยะ แล้ววันวันหนึ่งที่ Exchange ล่มอ่ะ แล้วถ้าคุณออกไม่ทันอ่ะ คุณก็จะไม่เหลืออะไรเลย ก็คือเป็น bank run bank run ในโลกดิจิตอลใช่ไหมอืม เพราะฉะนั้นการการการเก็บ bitcoin ด้วยตัวเองก็เหมือนกับการเก็บทองคำหรือเก็บเงินสดไว้ด้วยตัวเอง แต่ทีนี้มันเป็นมันเป็นเงินดิจิตอลใช่ไหมมันไม่มี physical attack มันก็ โอเค มันก็จะเก็บง่ายขึ้นพอประมาณนึง แต่มันก็มีความยากบางด้านเหมือนกันที่เราจะต้องมาศึกษาเพิ่มเติมเนาะ มัน มันเรียกว่าในเมื่อเราจะทำหน้าที่เป็นธนาคารของตัวเราแล้วอะ เราก็ต้องทำหน้าที่ที่ธนาคารก็เคยปกป้องเงินของเรา
ใช่ครับใช่
แทนธนาคาร
ใช่นั่นแหละมันมันเป็นเหตุผลข้อหนึ่งทำไมคุณต้องเก็บ bitcoin ด้วยตนเองเพราะ bitcoin มันให้ความสามารถที่ว่าคุณสามารถเก็บมันเองได้เป็นเจ้าของมันโดยตรงได้ทำไมคุณไม่เลือกเก็บเองล่ะ
อ่าก็มีเหตุผลเดียวที่ไม่เลือกเก็บเองครับผมตอบแทนก็ได้ก็คือคุณยังไม่รู้วิธีการเก็บใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้น
อ๋อ
<laughs>
ก็คือโอเคครับขอโทษครับ
ก็ถูกนะ
<chuckles>
<laughs> ก็ไปเรียนก็ไปเรียนซะเออเข้าไปเรียนซะ
พี่
เออไปเรียนซะ
ค่ะ แล้วส่วนในเรื่องของการเก็บเนี่ย การเก็บ bitcoin ด้วยตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงอะไรไหมคะ แล้วก็การเก็บด้วยฝากตัวกลางมีความเสี่ยงยังไงบ้าง
เวลาที่เราพูดถึงการเก็บด้วยตัวเองหรือการฝากตัวกลางอะความเสี่ยงที่เรากำลังคำนึงถึงอะมันไม่ใช่ความเสี่ยงเรื่องราคา โดยเฉพาะสำหรับ Bitcoiner Bitcoiner ที่แบบว่าหนึ่ง bitcoin เท่ากับหนึ่ง bitcoin ถูกไหมเออถ้าเราแค่แค่อยากจะเก็บ
ความเสี่ยงด้าน
bitcoin ด้วยตัวเองอะแล้วเราแค่อยากจะเก็บ bitcoin โดยที่เราไม่สนใจราคา ความเสี่ยงด้านราคามันไม่ไม่มีในจิตใจเราอยู่แล้ว สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือความเสี่ยงในการที่เราจะทำแม่งหายนี่แหละเออแล้วการที่มันจะหายอะถ้าเกิดว่ามันจะหายทั้งทีอะมันไม่ได้หายแค่ว่ามันหายไปทีละห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาหายทีมันหายตูมเดียวหมด เราเอาไปฝาก exchange ไว้แล้ว exchange มันเกิดมีปัญหามันล่มมันอะไรขึ้นมาเนี่ยความเสี่ยงพวกนี้มันเรียกว่า counter party risk มันก็คือการที่เราเอาสินทรัพย์ของเราไปฝากไว้กับตัวกลางคนอื่น แล้วตัวกลางนั่นอ่ะอาจจะมีความผิดพลาดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาทำให้สินทรัพย์ของเราหายไปทั้งหมดเลย ถ้าสมมุติว่าเราเอามาเก็บเอง ความเสี่ยงพวกนี้มันก็จะไม่มี คือหมายถึงว่ามันจะไม่มีโอกาสที่มันจะหายเพราะความผิดพลาดคนอื่น แต่ถ้ามันจะหายก็เพราะความผิดพลาดของตัวเราเองถูกไหม
อืมอืม
แต่แต่ถ้าคุณมีความรู้ในการที่จะ self custody อ่ะ มันก็จะลดความเสี่ยงมาได้เยอะ อืม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เพราะงั้นอ่ะกลับมาที่คำถามเนาะว่าแล้วตกลงความเสี่ยงในลักษณะของการเก็บด้วยตัวเองคืออะไรก็คือถ้าเกิดว่าคุณเก็บเองโดยที่คุณไม่มีความรู้การไม่มีความรู้ของคุณนะก็จะทำให้คุณสูญเสีย bitcoin ไปแต่ถ้าสมมติว่าคุณเก็บ bitcoin ด้วยการไว้ใจใครบางคนถ้าเกิดว่าคุณไว้ใจคนผิด bitcoin คุณก็อาจจะหายไปด้วยการที่คุณไว้ใจคนผิดก็ได้นั่นแหละ
อืม
คือความเสี่ยงที่เราต้อง trade off ว่าเราจะเก็บอย่างไร
ค่ะ แล้วคำถามนี้เจอบ่อยมากๆเลยนะคะ ต้องมี bitcoin เท่าไหร่ถึงจะต้องโอนมาเก็บไว้เองคะ
เอาจริงๆนะมันมันไม่มีคำตอบตายตัว
ไม่
<laughs> ไม่มีจริงๆ
มันขึ้นอยู่กับความพอใจป่ะ
แต่ว่า อ่าผมผมก็ว่างั้นนะ
เออ
คุณไม่สบายใจที่จะให้ bitcoin เท่าไหร่หายอ่ะ คุณก็นั่นแหละซื้อได้เลย
ใช่ คือมันมันมันขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยถ้าคุณมี
อืม
bitcoin จำนวนเท่านี้แล้วแล้วคุณรู้สึกร้อนรนใจที่แบบเฮ้ยคุณคุณไม่อยากสูญเสียมันไปอ่ะ
ใช่คือ
อันนั้นคุณคุณคุณควรโอนมาเก็บเองแล้ว
แต่ว่าเงินเงินออมของเรามันก็คือการออมให้ได้ผลในระยะยาวแล้วเราไม่เสียมันไปหรือว่ามือลั่นอะไรเงี้ยมันก็ต้อง
ใช่ ซนนะ
เขาเรียกว่าเอ่อ กินอิ่มนอนหลับอ่ะคือมันต้องสบายใจที่จะเก็บใช่ป่ะเพราะงั้นอ่ะ
อืม ต้องสบายใจใช่
ถ้าสมมติว่าเราจะเอาออกมาเก็บเองโดยที่เราสบายใจ เราก็ต้อง มีความรู้ที่เหมาะสมกับปริมาณเงินที่เราจะเก็บ อันนี้คือในความคิดผมนะ
อืม
อืม
คือถ้าสมมติว่าคุณแบบมี
ใช่ครับ
bitcoin เป็นล้านเลยอ่ะ ล้านบาทอะไรเงี้ยไม่ใช่ล้าน bitcoin นะ <laughs> แต่ว่าคุณแบบบ้าจี้อยากจะเก็บเองแต่คุณไม่มีความรู้อ่ะแล้วคุณก็แบบมานั่งเสียวนั่งไอ้นั่นไอ้นี่ว่าเอ้ยมันจะหายมันมันจะอย่างนั้นอย่างนี้ไหมแล้วแบบคุณก็ทนอยู่กับมันไม่ได้อันเนี้ยมันก็ไม่โอเคแต่ในในเมื่อ
อืม
bitcoin มันมันออกแบบมาเพื่อให้เราเป็นเจ้าของได้อย่างแท้จริงโดยการเก็บรักษาด้วยตัวเองใช่ป่ะเพราะงั้นอ่ะยังไงอ่ะอย่างน้อยพวกเราห้าคนที่มานั่งอยู่วันเนี้ยเราก็เชียร์ให้ทุกคนอ่ะเก็บเองแหละแต่ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าความรู้คุณยังไม่ถึงอ่ะแล้วคุณรู้สึกว่าจำนวนเงินคุณเยอะเกินไปเมื่อเทียบกับความรู้ที่คุณมีอ่ะคุณก็หาความรู้ให้มันเหมาะสมกับเงินที่คุณจะเก็บเองไงอ่านั่นแหละ
อืม
มัน
คือวิธีการแก้ปัญหาเพราะงั้นอ่ะ
มันจะได้แมทชิ่งกัน
ใช่มันก็ต้องแมทชิ่งกันคือหรือถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณยังไม่มีความรู้คุณยังรู้สึกว่าคุณไม่ไว้ใจตัวเองว่าคุณจะสามารถเก็บรักษา bitcoin ด้วยตัวเองได้แล้วคุณดันมั่นใจคนอื่นมากกว่าเช่นคุณอาจจะไว้ใจกองทุนที่เขาลงทุนใน
อืม
bitcoin ให้คุณหรือไว้ใจ Exchange ว่ามีกลตกับรับรองอ่ะแล้วคุณไว้ใจ counter party พวกนี้มากกว่าความรู้ในหัวคุณอ่ะ บางทีอ่ะการเก็บเองอาจจะยังไม่ใช่คำตอบก็ได้คุณก็ฝากเขาไว้ก่อนแล้วค่อยไปหาความรู้ก่อนก็ได้เออแต่คุณก็ต้องรับนะว่ามันมี
อืมอืมใช่
counter party risk จากพวกเขาเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา
แล้วการจะเก็บ bitcoin ด้วยตัวเองอะค่ะพี่อาร์มคิดว่ามันต้องมีความรู้ระดับไหนต้อง
อือฮึ
ต้องมีพื้นฐานอะไรหรือว่าต้องไปเรียนเฉพาะทางอะไรไหมคะพี่อาร์ม
จริงๆ ถ้าคุณอ่านออกเขียนได้คุณก็สามารถโอน bitcoin มาเก็บเองได้แล้วนะคือมีความรู้พื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีว่าคุณใช้โทรศัพท์เป็นคุณใช้คอมพิวเตอร์เป็นแค่นั้นคุณก็สามารถโอนโอน bitcoin มาเก็บเองได้แหละแต่ส่วนว่าไอ้มันมันจะตอบคำถามที่ว่าคือคุณจะมั่นใจกับสิ่งสิ่งนั้นแค่ไหนอ่ะมันขึ้นมันก็เลยมาต่อด้วยว่าคุณต้องมีความรู้และความเข้าใจในจุดจุดนั้นด้วยครับ ในการเช็คแต่ละขั้นตอนว่าคุณทำถูกถูกต้องไหมถูกวิธีไหมหรือว่า คุณโอนไม่ผิด chain ใช่ไหมอย่างที่แบบหลายคนเคยถามว่าพี่ผมจะโอน bitcoin chain ไหนดีครับมันมีให้เลือกเยอะแยะเลย
อันนั้นคือโอนออกจาก exchange ใช่ไหม
เคยได้ยินเนาะ <laughs> ใช่ คือแต่การการที่มีความรู้คุณอ่านออกเขียนได้คุณก็สามารถโอน bitcoin มาเก็บเองได้แล้วจริงๆความรู้พื้นฐานเลยครับ
อืม
แต่ที่เหลือมันก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจแล้วแล้วความมั่นใจในการทำธุรกรรมแต่ละครั้งอ่ะ
อืม
คือเอาจริงๆ ถ้าเกิดคุณถือว่าพวกเราอ่ะมันเป็น early adoption ไง เพราะฉะนั้นก็คือว่ามันเป็นคนส่วนน้อย
อืมอืม
คุณจะมั่นใจ Bitcoin ได้ก็ต่อเมื่อคุณเข้าใจมันอย่างทะลุ ระดับหนึ่งอ่า คุณถึงจะมั่นใจได้ ถ้าคุณ โอเคณตอนนั้นแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกใช้ bitcoin กันหมดอะผมว่าไม่มีใครมาสนใจหรอกมันทำงานยังไงก็เกิดมาก็สแกนกันแล้วอะอะไรเงี้ย เออแต่ว่าณตอนนี้มันไม่ใช่
มันอาจจะใช้บน layer สี่ layer ห้าก็ได้ครับ
ใช่แต่ตอนนี้มันไม่ใช่มันก็คือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นที่คุณเป็นผู้บุกเบิกคุณก็อ่าถ้าอยากจะมาหมายว่าลุยกับ bitcoin อยากจะเข้าใจ bitcoin อยากจะเก็บออม bitcoin อยากจะเรียนรู้ว่ามันคืออะไรก็ต้องเหมือนลงทุนลงแรงเพื่อจะเรียนรู้มันหน่อยอ่าครับผม
อืม
อืม แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเรามีเพื่อนๆอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะพา
มัน ใช่
ทุกคนไปด้วยกัน
ค่ะคำถามนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะการจะเก็บ bitcoin ด้วยตัวเองเนี่ยต้องมี mindset ยังไงมีแนวคิดยังไงพี่จตุพี่จตุพลคิดเห็นว่ายังไงคะ
mindset เหรอ ก็คืออันดับแรกคือมันเราก็ต้องไม่ควรจะไว้ใจใครนอกจากตัวเราเองอะเนาะเหมือนกับที่ Cypherpunk เคยได้บอกเอาไว้เนาะโดย เอ คิว อะเมื่อวานผมได้ publish บทความเกี่ยวกับอ่า Cypherpunk Manifesto ซึ่งก็เป็นเพื่อนของผมแหละที่เป็นอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะซึ่งเป็น Bitcoiner ด้วยเหมือนกัน ผมก็ไป
อ่า
ให้เขารบกวนอาจารย์ช่วยแปลให้ผมหน่อยสิ ผมอยากได้แบบอ่านง่ายๆ ก็นั่นแหละก็คือความเป็นส่วนตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญในยุคในยุคอิเล็กทรอนิกส์อะพวกเราอ่ะไม่สามารถจะคาดหวังให้รัฐบาลหน่วยงานรัฐหรือเอกชนใดๆก็ตามมาดูแลพวกเราได้ พวกเราจึงต้องปกป้องความเป็นส่วนตัวของพวกเราด้วยตัวของเราเอง อือฮึมัน mindset มันมีแค่นี้เลย
ก็ในความคิดของผมแล้วนะครับ อ่าการที่คุณอ่าจะซื้อ bitcoin ตอนไหนผมคิดว่ามันไม่ได้ไม่ได้สำคัญคุณอาจจะไม่มี bitcoin เลยก็ได้เพียงแต่ว่าคุณอยากให้คุณไปศึกษาก่อนว่า bitcoin มันคืออะไร bitcoin มันทำยังไงระบบการมันเป็นยังไงศึกษาอะไรที่มันอ่าเป็นเรื่องรอบตัวกับ bitcoin อะครับมาเมื่อคุณศึกษาหมดแล้วเนี่ยคุณค่อยตัดสินใจว่าคุณจะซื้อไหมคุณจะเก็บไว้เท่าไหร่อันนั้นอ่ะคุณค่อยตัดสินตัดสินใจก็ได้คือไม่ใช่ว่าเริ่มต้นมาเอ้ยฉันต้องมี bitcoin ว่ะแล้วมันคืออะไรอ่ะ มันทำงานยังไงอ่ะคุณทำไมผมต้องมีมันทำไมต้องทำไมต้องงั้นต้องงี้ทำไมต้องเก็บเองเงี้ยคือจริงๆแล้วมันไม่ไม่ได้เริ่มต้นจาก mindset อย่างนั้นนะในความคิดของผมคือคุณไปศึกษาก่อนก็ได้
โอเคค่ะ แล้วถ้าสมมติว่ามีคนสนใจเรื่องเกี่ยวกับ bitcoin แล้วก็อยากจะเก็บ bitcoin ด้วยตัวเองเนี่ยพี่ๆมีวิธีการแนะนำไหมคะมีมีอะไรจะแนะนำไหมคะว่าควรจะเริ่มต้นยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะ
ซื้อ boarding pass เข้ามา session workshop ของเราครับ
<laughs> อันนี้ขายกันตรงๆเลยนะเนี่ย
<laughs> มีขายตรงเลยใช่ไหมคะ
อ่ะขิงพูดก่อนก็ได้
ฮะโอเคอ่าแล้วผมบอกก็อืมจะเก็บ
ค่ะ
bitcoin ด้วยตัวเองก็เริ่มจากการมี bitcoin ก่อนแล้วกัน
อืม
<laughs> คือ
<laughs> ใช่
คือ เออคือคือมันไม่มีไม่มีแรงผลักดันอะไรที่จะผลักดันให้เราก้าวข้าม comfort zone ของเราได้จนกว่าแบบมันก็มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องไปอะอย่างเหมือนเอ่อมันมีหลายคนและสมัยอย่างอันนี้อาจจะนอกเรื่องหน่อยคืออย่างสมัยช่วงที่แบบผมยังฝึกลงทุนใหม่ๆอะไรเงี้ยลงทุนหุ้นไทยลงทุนอะไรเงี้ยมันก็จะมีคำพูดว่า อยากเรียนอยากเล่นเป็นอยากลงทุนเป็นอ่ะ ไม่ต้องเริ่มจากอะไรเลยเอาเงินมานิดนึงอ่ะแล้วซื้อไปก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวอ่ะพอซื้อไปปุ๊บพอราคามันขึ้นมันลงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะ มีแรงบันดาลใจในการศึกษาหาความรู้เอง bitcoin ก็อาจจะคล้ายๆกันมั้งแล้วพอเราเริ่มมี bitcoin อ่ะเราก็จะเริ่มมีแรงบันดาลใจมีแรงผลักดันและที่จะ ศึกษาหาความรู้ในการที่จะเก็บ bitcoin ด้วยตัวเองอืม
แต่แต่บางคนยังแยกคำว่า
อ่า
bitcoin ออกจากคริปโตยังไม่ได้เลยนะขิง
ใช่ครับผมซื้อบิตคอยน์ครับพี่
อืม
bitcoin ที่มันเหรียญฟ้าๆอะครับที่มันชื่อ อี ที เอช อะ
อืมก็คุณ mindset คุณยังไม่ถูกอ่ะก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต่อให้คุณรู้วิธีเก็บ bitcoin ด้วยตัวเองที่แบบแน่นหนาสุดๆอ่ะแล้ววันหนึ่งคุณจะเอามันไปเปลี่ยนเป็นเหรียญ shitcoin เหรียญอื่นหรือเปล่าอ่ะก็ แล้วแต่คุณละกันสุดท้าย bitcoin ของคุณก็คือ
อ่าใช่
bitcoin ของคุณอ่ะไม่ว่าวันหนึ่งคุณอยากจะเอามันไปเปลี่ยนเป็นหมาเป็นแมวอะไรก็เรื่องของคุณแหละแต่ว่าระหว่างที่มันยังเป็น
ใช่
bitcoin แล้วมันยังอยู่ในมือคุณอ่ะคุณก็ต้องเก็บรักษาให้ถูกต้องเนาะ อืม
ค่ะ สุดท้ายแล้วพี่ๆพูดถึงเวิร์กช็อปของพี่ๆที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้หน่อยนะคะ
อ่าพูดตามตรงแล้วกันเอ่อ มันไม่ได้จำเป็นอะไรหรอกที่ว่าความรู้ตรงเนี้ยมันจะต้องมาหาจากพวกเรา เราไม่ได้แบบเป็นคนเดียวที่มีองค์ความรู้พวกนี้แต่ว่าวันนั้นวันวันที่เราจัดเวิร์กช็อปกันอ่ะมันก็จะเป็นพวกเราเนี่ยแหละก็คือเป็นสองสามคนที่ คุ้นหน้าคุ้นตากันใน Local Discord Thailand ที่เป็นอ่า Community Bitcoin ใน Discord ที่ ใหญ่ที่สุดเนาะแล้วก็
อ่าใช่
เป็นพวกเราเนี่ยแหละที่ คอยตอบคำถามมือใหม่ต่างๆมาตลอดเกือบปีมั้งใช่ไหมอืมก็วันนี้เรา
จะจะจะปีอยู่แล้ว
อ่าเราเราก็มีเอ่อมีโน้ตฮาวมี pain point หลายๆอย่างที่ มือใหม่มักจะทำถามกันมาอะไรเงี้ยมีข้อสงสัยบางอย่างที่เรารู้ว่า มือใหม่ที่อยากจะเก็บ bitcoin เองอ่ะก็มักจะไม่สบายใจที่จุดนั้นจุดนี้แหละอะไรเงี้ยเราก็เอามาเรียบเรียงเราก็เอามา สอนให้เป็นบทเรียนที่พยายามจะทำให้เข้าใจง่ายที่สุดถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าโอเคอ่าคุณมาเจอพวกเราเนาะที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีแล้วเราก็แบ่งปันประสบการณ์ที่เรา ได้มาจากการรับใช้ community มาเนี่ยให้พวกคุณเป็นการพิเศษในวันนั้นนะก็ ก็มาเจอกันในงานเวิร์กช็อปได้ครับ
อ่าเฮ้ยแต่จริงๆเวิร์กช็อปมันไม่ได้แค่มีแค่เวิร์กช็อปเราเวิร์กช็อปเดียวนะ มันจะมีของพี่เดชาอีกใช่คือคุณคุณซื้อแพ็กเกจเวิร์กช็อปนี้คุณคุ้มอ่ะ
มีเยอะมีเยอะ ตั้งแต่เช้าเย็นเย็นนะเรียนไงให้หัวบวมไปเลย
แต่คุณอาจจะ หัวระเออ
ใช่
หัวคุณจะ อาจจะระเบิดได้ ถ้าคุณเข้าทุก session อืม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ใช่แต่เอ้ยคุณคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากเข้า section ไหนหรือไม่อยากเข้า section ไหนแต่คือในในใน part ที่เป็นเวิร์กช็อปคุณสามารถเข้าได้ทุก section ที่เป็นเวิร์กช็อปเลย
ก็จะมีเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการ
อ่า
run node ในหลายๆเลเวลด้วย
อ่า
ก็คือ
ใช่ใช่
มีตั้งแต่ลักษณะที่อ่า run node แบบ personal use คุณ
อืม
run node เองเพื่อใช้งานเองเพื่อที่จะ
ใช้งานเอง
broadcast ธุรกรรม bitcoin ของคุณออกไปยัง network bitcoin ได้โดยที่มีความเป็นส่วนตัวสูงที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ อืม แล้วก็หรืออ่ะคุณจะไปถึงขั้นเปิด Lightning Channel เพื่อเป็น node Lightning ที่ใช้งานส่วนตัวใช้โอนเงินในระบบ Lightning ได้ โดยที่ Self Custody Lightning ของคุณเองก็มี หรือคุณจะไปถึงขั้นที่คุณจะเป็นร้านค้าที่ต้องการรับ Lightning จากอ่าลูกค้าของคุณ คุณจะต้องดูแลระบบหลังบ้านของคุณอย่างไรให้มันเสถียรและให้มันสามารถรับ Lightning จากลูกค้าที่อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือเป็น Bitcoiner ในประเทศไทยเนี่ยก็มีเหมือนกัน หรือไปจนถึงว่าคุณจะทำ
อืมอืม
node ของคุณให้แข็งแกร่ง harden node ของคุณให้ทนทานต่อการโจมตี สามารถที่จะต่อยอดไปจนถึงขั้นการรับใช้ Lightning Network เป็น Routing Node ที่ช่วยให้ระบบนี้กลายเป็น Mean of Payment ของโลกก็เราก็จะมีพูดถึงเหมือนกัน
อืม อืม
อ่ารวมไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยที่อาจจะมีอีกเรายังไม่ confirm เนาะอาจจะมี Workshop เกี่ยวกับการ run เหมืองขุดหรือเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการพัฒนาแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อกับ
อืมอืม เดฟอิทปะ อืม
นะเออ
ใช่ ดี พี เค ปะใช่ปะที่ไม่แน่ใจว่าจะมาปะอืม
อ่าใช่ ก็มันยังมีสล็อตว่างอยู่แล้วเรามีเนื้อหาอีกหลายอย่างที่เรากำลัง pitch กันอยู่ว่าเราจะเอาเนื้อหาไหนมาลงดี ก็ทั้งหมดนี้คุณซื้อตั๋วใบเดียวคุณเข้าได้หมดเลย
ใช่
ก็วันนั้นคุณก็กินให้อิ่มนอนให้พอ แล้วก็ทำสมองให้สดชื่น แล้วก็มาเตรียม
แล้วไปหัวบวม
แล้ว
รับมหกรรมความรู้ได้เลย
กัน
แล้วถ้ามันจบ session แล้ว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 คนฟังเขายังไม่จบกับเราอ่ะเขาสามารถไปนอกรอบกับเราได้ไหม
ถ้าจบ session นอกรอบกับเราได้ไหม ก็
จริงๆก็มามาถามนะถ้าถ้าในเรื่องในการ
อืม
self custody ก็สามารถมาถามเราภายใน community เราก็ได้อะใน Discord ของเราเราเราก็สิงอยู่ในในนั้นตลอดแหละ
ใช่ใช่
อืม
เราตอบให้แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เรียกเรียงให้มันสวยงามแบบในเวิร์กช็อปฮะเท่านั้น
ก็
ใช
เองเพียงแต่คุ
อืม
่
ณก็มีสงสัยข้อไหนก็มาถามมา
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้แนวคิดดีๆ มากเยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะรู้ลึกกว่านี้ ต้องไปที่ไหนคะพี่นิว
ไปสมัครอ่าเรียนเวิร์กช็อป Bitcoin Conference Thailand นะครับ ซึ่งจะจัดวันที่สิบหก
เย
สิบห้า กับสิบหก
้
นี้แหละครับ สิบหก เป็นเวิร์กช็อปนะครับ
สำหรับในส่วนของการจองตั๋วนะคะพี่นิว เราจะมีการเปิดจองตั๋วรอบ Early Bird ในวันที่ ห้า เมษายนนี้แล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ส่วนอ่าคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณขิง คุณอาร์ม แล้วก็พี่จตุพลนะครับ ที่มาร่วมรายการของเราวันนี้นะครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับ
สวัสดีผู้ชมนะครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับทุก
สวัสดี
ะ
คน
บ๊ายบาย
ครับ
สวัสดี
ครับ
บ๊าย
ครับ
แล้ว
บาย
ไว้เจอกันที่งานนะครับ
ครับผมไว้เจอกันครับ
แล้วเจอกันค่ะ